สบายดี สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนประมาณตีห้าครึ่งนะครับ เรามีนัดกันว่าเราจะไปตักบาตรตอนเช้ากันครับ ตักบาตรข้าวเหนียวนั่นเอง องค์การยูเนสโกนะครับก็ได้แต่งตั้งให้กับการตักบาตรข้าวเหนียวเนี่ยเป็นมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมนะครับ เดี๋ยวเราไปเลยกันนะครับตีห้าครึ่งเราไปเตรียมที่กันเลยครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ อีกนิดเดียว วันนี้ผมพักที่บูราสาลีเฮอริเทจนะครับ แล้วก็คืนนี้ก็จะพักอีกหนึ่งคืนครับ แต่ผมจะพาไปดูนะว่าจากตรงนี้นะครับ เพื่อไปที่ตักบาตรข้าวเหนียวเนี่ยตอนเช้าเนี่ยใช้กี่ก้าว อย่าบอกว่าใช้กี่กิโลนะครับ ใช้กี่ก้าวนั่นเอง โรงแรมนี้แบบใกล้มากๆ แล้วผมชอบมากๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด หก แปด หก เก้า เจ็ดสิบ ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ครับที่ผมเดินมาจากโรงแรมนะ แล้วเราก็จะมาเจอตรงนี้นะฮะเขาเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะ เราไม่ต้องเตรียมอะไรมานะครับ เขาเตรียมมาให้เราหมดเลย ชุดละเท่าไหร่ครับ
แอดข้าวหั้นสาวพัน
สาวพัน
ขนมโดย
สาวพันกีบขนมสาวพัน
สาวพัน แล้วขนมสามพัน
อ่า ได้ครับ
เฮ็ดชุดใหญ่เลยเนาะเฮ็ด
พันเฮ็ดสุดยาแล้ว
ได้ครับ
ชุดใหญ่เลยเนาะมา
ได้
เฮ็ดสุดยา
ได้เลยครับ <laughs>
เอาขนมไปเป็นเซต
ข้าวต้มไปมาจะกิน
ต้องเตรียมอะไรบ้างครับนี่
อ๋อมีข้าวมีขนมมาเจ้าเตรียมเตรียมไว้
อันนี้มันข้าวต้ม
ข้าวต้มเหรอฮะ อ่า
ต้มกะทิ
ข้าวต้มกะทิ
โดย
แล้วนี่ก็เป็นขนม
อันนี้เป็นขนม
อ่า เริ่มกี่โมงอะครับ
เดี๋ยวก็ตีละ
เดี๋ยวตีเหรอฮะ อ๋อ โอ้โห นี่ยังไม่ทันหกโมงเลยนะครับ คนก็เต็มเลย
แต่ก่อนก็บ่มีหลาย
เหรอครับ
เพิ่งมี
เพิ่งมีคือว่าเพิ่งจะเปิดเหรอครับ
แม่น
ได้ไหมครับ
ได้
อ๋อขอบคุณมากๆได้เลย
ต้องซื้อนี่เลย เจ้า ตั้งมาแล้วเพิ่นไว้
คือตอนเช้าอ่ะ คุณลองคิดดูสิ เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วเราเจอกับเอ่อพระเราได้มาทำบุญกันตอนเช้าเนี่ยก่อนที่เราจะไปที่อื่นเนี่ย เราจะมีความสุขขนาดไหนเนาะ
ออกไปพบเจอ ผู้คนงดงาม
มาจากไหนกันครับเนี่ย
ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสเย็น
อ๋อเป็นคนไทยโอ้ยดีจังเลย
มีเรื่องดีๆรอเราอยู่
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
มาแบ่ง
โอ้คนไทยมาที่นี่เยอะเหมือนกันนะโอ้เราเห็นตั้งหลายคนแล้ว
ไทย
อ๋อ
กับ
คนเริ่มคึกคักครับ นี่ผ่านไปแค่ ห้า นาที สิบ นาทีเองนะ คนมาเรื่อยๆเลยนะ ทั้งรถตู้ทั้งอะไรนี่มาจอดกันนะสบายดีครับ
สวัสดี
อ๋อนี่เขาเริ่มตักบาตรกันตั้งแต่ตอนกี่โมงครับ
ตอนเริ่มน่าจะประมาณหกโมง
หกโมงอ๋อนี่ก็เกือบแล้วเนาะ
แม่ มาแล้ว
คนก็มาเรื่อยๆนะฮะ
มาแล้วคนก็เริ่มทยอย ประมาณประมาณนะห้าโมงครึ่งคนก็เริ่มทยอยมาแล้ว
อ๋อ แล้ว แล้วนี่คนเยอะไหมครับ
มื้อนี้ว่ะยังบ่แน่ใจแล้วแต่มื้อ
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้เทศกาลนะคนที่มาใส่บาตรก็น่าจะหลาย
อืมก็เห็นคนมาเรื่อยๆนะ
แม่
เมื่อวานนี้เห็นแบบคนเต็มเครื่องโอ้โหคนในเมืองเต็มไปหมดเลย
มาแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ต้องอยู่ลิ้นปีใหม่ก่อน
อ่า เป็นคนหลวงพระบางป่ะครับ
เป็นคนนครหลวงแล้วแต่ว่ามาลิ้นปีใหม่อยู่หลวงพระบาง
มาคนเดียวเหรอ
มามากับหมู่เจ้าหมู่มาก่อนเขาเจ้าใส่เมื่อวานนี้แล้วมื้อนี้ก็เลยได้มาใส่ผู้เดียว
โอเคครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อติง
ชื่อติ้งนะฮะอ๋อดีเลยครับ
โดย
ขอบคุณมากนะครับ
ใช่
<laughs>
ชัชดาดา
แสงเริ่มสวยแล้วนะครับทุกคน
ชัชดาดา ชัชดาดาดา โอ้โอ้
คุณพี่เป็นคนหลวงพระบางเหรอครับ
แม่นบ้านอยู่ที่นี่
อ๋อ อยู่ตรงนี้เลยเหรอครับอ๋อ
แม่นอยู่ เลย
เป็นพิธีที่น่ารักมากๆเลยเนาะ ผมมาทีไรนะผมต้องมาเลยแหละแบบอยู่กี่วันอยู่สี่ห้าวันก็ต้องมาทุกวันน่ะ เออมาคือแต่ละวันเนี่ยเราจะเจอพิธีกรรมที่เหมือนเดิม แต่ว่าผู้คนเปลี่ยนไป
<laughs> เปลี่ยนไปแม่น
น่ารักมากๆเลย อืม
คนเปลี่ยนไปเพราะว่าเนาะอยู่อยู่ที่นี่ช่วงโควิดแด่
อืม
อืมช่วงโควิดคนก็บ่ได้มาหลาย
อืม แต่ก็ยังมีตักบาตรอยู่ทุกวันใช่ไหมครับ
มีแต่คนดั้งเดิม แม่นตักบาตรอยู่ทุกวันฝนตกก็ต้องใส่แดดออกก็ต้องไป <laughs> บ่บ่มีการเว้น
อืม เข้มแข็งมากๆเลย <chuckles> ผมถือว่าวันนี้คนเยอะนะ ก็คนเข้ามาเต็มเลยนะครับ จริง ๆ แล้ววันอื่นคนเยอะไหมครับ
คนเยอะวันสิ้น
เยอะกว่านี้เหรอครับ
แม่นๆก็ประมาณนี้ล่ะ ก็ประมาณ แต่ว่ามื้ออื่นสิพิเศษกว่านี้
อืม อ่า ก็น้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีครับ
สวัสดีปีใหม่เช่นกัน
ครับ
โชคดีปีใหม่เด้อยินดีต้อนรับสู่หลวงพระบาง
ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมาคบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว
ขอบคุณมากนะครับ
โอเค ได้ได้ได้
อากาศดีเนาะ <chuckles> ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ก็แฟนเพจคือกันด้วยครับ
อ๋อมาเที่ยวเหรอฮะ
ครับผม
อ่า <chuckles> บ๊ายบายครับ
ลูกสาว
เจ้าโชคดีปีใหม่อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนเด้อ
อ่าขอบคุณมากๆครับ
สบายดีก็ให้อยู่ดีมีแฮงเจ้า
อ่า
อยากบอกเธอ นับวันเวลา เพื่อจะไปหา
อ๋อยินดีครับ สบายดีครับ <chuckles>
พาหัวใจไป ออกไปพบเจอ
ยินดีครับ ตรงไหนเอ่ย
ผู้คนงดงาม ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสเย็นสบาย มีเรื่องดีๆรอเราอยู่ แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งความรักให้แก่กัน ผูกพัน ไทยกับลาว
ครับ สวัสดีครับ
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่าง
คนเยอะเลยนะครับที่นี่
ใจไม่ห่างกัน
โอ้ย
ไปไทยมา
นี่ตลาดเช้านี่ปิดตอนกี่โมงครับ
ไทยลาวไปด้วยกัน
สิบเอ็ดโมง โอ้คนเยอะมากเลยอะ
ไทยลาว together
เหรอฮะอ๋อ
เราจะคิดถึง เราต้องห่างกัน คิดถึงทุกวัน
ขอบใจหลายๆขอบใจหลาย
อยากกลับไปหา ถ้าใครอยากจะรู้
สบายดี สบายดี
ต้องรีบตามมา
ระวังรถนะครับ ระวังรถนะ
ลองมาค้นหา แล้วเธอจะเข้าใจ มีเรื่องดีๆรอเราอยู่ แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่ง
โอ้ร้านนี้คนเยอะมากๆเลยครับ
ให้แก่กัน
โอ้โหคนเต็มเลย ต้องอร่อยแน่ๆเลย
ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหน
ร้านนี้นะครับอยู่ตรงข้ามโรงแรมอนันตานะ เดินเข้ามาในตลาดเช้าเนี่ยเรามากินตรงนี้ได้เลยนะ
together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน
สบายดี สวัสดีครับ
ไทยลาว
มาเที่ยวนะฮะ
together
คนเยอะมากๆเลยฮะ
ชาดาชาชาดาดาชาดาชาชาดาดา
ไส้อั่ว
ชาดาดาดา
อ๋อไส้อั่วเบียร์สบายดีโอ้ยคนรุมเต็มเลย อร่อยแน่ๆร้านนี้
ที่มากมาย
สวัสดีครับ
ออกไปจนภัย ไปทุกเวลา ออกไปโบยบิน ร่อนลงตรงหน้า รถไฟไปหา
เราเดินไปเรื่อยๆเลยเนี่ยไกลมากเลยนะ ยังไม่สิ้นสุดเลยอะคือแบบว่าร้านเต็มไปหมดเลยอะ
รอเรา
น่าจะมีไปอีกนะเนี่ย
แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งความรักให้แก่กันผูกพัน ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน
อ๋อ อันนี้จะเป็นพวกเครื่องของแห้งนะฮะ
ไทย
โอ้มีทุกอย่างเลยเนี่ยแผ่นพิซซ่ามีทั้งไข่แผ่นมีทั้งแคบหมูนะ กะปิโอ้ขาดไม่ได้เลย
ไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน
นะตรงนี้เราเดินมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะมาเจอที่วัดวัดหนึ่งนะครับ วัดโพนไซสนะสงครามนะฮะ
ไปด้วยกันเถอะไปเถอะไป
จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยวัดติดติดกันเลยนะฮะ
ไปด้วยกันเถอะ
แล้วก็ชุมชนเนี่ยก็อยู่กับวัดวัดก็จะอยู่กับชุมชนเอื้อเฟื้อซึ่งกันไปมานะ น่าจะ ตรงนี้เริ่มปลายๆแล้วนะอากาศเย็นจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ยเราเข้าไปตรงกลางเนี่ยจะอุ่นๆนะฮะแต่ว่าพอเดินโผล่ออกมาตรงฝั่งนี้แล้วเนี่ย อากาศเย็นเลยจริงๆคือรับรู้ได้เลยถึงแบบลมหนาวที่ปะทะตัว อ๋อสบายดีสวัสดีครับ
ได้แล้ววะ โอ้เห็นอ่านแน่เลยในสองอ่าย
<laughs> อ๋อขอบคุณมากๆเลยครับ <laughs> ขอบด้วย <laughs> เรากลับมานะฮะร้านประชานิยมนะฮะแถวๆนี้นี่คึกคักมากๆเลยนะคนเต็มเลยอ่ะ คนเยอะมากๆสงสัยคงไม่ได้กินแน่เลยวันนี้ คนเต็มเลย อ่าพี่ครับเดี๋ยวผมอยากจะนั่งรถทัวร์รอบเมืองเนี่ยเท่าไหร่ครับพี่
อ่า ถ้าเป็นเงินบาทก็สองร้อยเนาะแต่ว่าเป็นเงินหมื่นกีบเนี่ยก็เจ็ดหมื่นกีบ
โอเคงั้นเราไปกันนะ
ใช่
ได้เลยขอบคุณนะครับ
ใช่
ที่นี่ก็เป็นอีกตลาดสดนะครับคือตลาดภูสี ตลาดภูสีน่าจะเป็นลักษณะของตลาดสดนะฮะก็คือว่ามีเครื่อง อุปโภคบริโภคนะฮะเข้าไปข้างในเนี่ยก็น่าจะคนเยอะอยู่ทีเดียวเลยล่ะ เอาจริงๆโอ้โหลึกนะเนี่ยตลาดนี้ คนที่นี่ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยนะครับตอนเช้าๆเนี่ยเขาจะมาหาของ เข้าไปปรุงอาหารกันนะและณช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ สงกรานต์หรือว่าปีใหม่ลาวด้วยเนี่ยก็เขาก็จะมาเตรียมอาหารกันนะฮะเพื่อที่ไปเฉลิมฉลองกันใน ภายในครอบครัวกันนะฮะ โอ้ อีกมุมหนึ่งเลยครับของหลวงพระบางครับ และแล้วเราก็กลับมาถึงที่บูราสาลี Heritage นะครับ เมื่อเช้านี้ผมออกไปตั้งแต่เมื่อตอนตีห้าครึ่ง คนเยอะมากๆเลยที่ตลาดเช้าเมื่อกี้นั่งขับรถไปนะ ณ ตอนนี้ที่ผมกลับมานะ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงนิดๆ ก็กลับมาทานอาหารเช้าพอดีนะฮะ นั่นคือทริปรอบแรกตอนเช้านะครับ แล้วก็ประทับใจมากๆนะฮะตลอดเส้นทางนะฮะ คนค่อนข้างเข้ามาท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ ตามแขวงต่างๆก็เต็มไปหมดเลยนะ คนไทยเยอะเหมือนกันนะ เอาเข้าจริงๆวันนี้ที่ผมผ่านไปนะ คนไทยก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะ ก็เข้ามาทักทายนะฮะ ก็แสดงว่าเอ่อทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะฮะ ดูช่องทางของ Thai Lao Together เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ ก็ดีใจมากๆเลยครับที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็เอ่อสถานที่ต่างๆนะครับที่เราสามารถที่จะเอ่อถ่ายทอดออกไปนะครับว่าณตอนนี้ที่นั้นๆเป็นยังไงหลวงพระบางตอนนี้เป็นยังไงนะฮะแล้วเดี๋ยวบ่ายนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนติดตามกันไปนะครับมีคิวแล้วครับเพราะว่าผมนัดแอดมินอ้อยไว้ครับแอดมินอ้อยเป็นคนหลวงพระบางครับและเป็นคนที่นี่ด้วยนะครับเขามาก่อนหน้าผมประมาณสักสองวันนะแล้วผมก็มาเจอที่นี่นะฮะเดี๋ยววันนี้แอดมินอ้อยและเพื่อนจะพาผมไปเที่ยวครับ ติดตามกันไปนะครับ ถ้าใครชอบเรื่องราวอะไรดีๆแบบนี้นะครับช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับกับช่อง Thai Lao Together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี